Captiva ดีเซล 2.0 remap สเต็ปใช้งานนะครับ ไม่เค้น รถขับ 2 แรงม้าเดิม 113 แรงม้า แรงม้าหลังจูน 146 แรงม้านะครับ torque เดิมมีอยู่ประมาณ 240 torque ใหม่มีอยู่ประมาณ 330 นะครับ อัตราเร่งดีกว่าเดิมชัดเจน ลูกค้าเน้นประหยัดนะครับ วิ่งโหลดบน Dyno Test ดูอัตราการต่อเกียร์เปลี่ยนเกียร์นะครับ